วันนี้เราเริ่มต้นด้วยผลสำรวจ ความคิดเห็นของประชาชน
เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
นโยบายยอดนิยมของรัฐบาล
อืม
และของขวัญปีใหม่ที่อยากได้มากที่สุด
ลองลุ้นกันดูว่าจะตรงกับใจเราหรือเปล่า
ครับซึ่งกลุ่มตัวอย่างเนี่ยก็เป็นประชาชนที่อายุ
อ่า
15 ปีขึ้นไป
ครับ
เกือบ 7,000 คนนะครับเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับเอาหัวข้อแรกก่อนนะครับนโยบายรัฐบาลที่โดนใจมากที่สุด
อืม อืม
5 อันดับแรกนะครับ อันดับ 1 แน่นอน คนละครึ่ง
อืม
อันนี้ถูกใจมากสุด
ครับ
เพราะว่าใช้กันได้หลากหลายทั่วประเทศนะครับคนใช้สิทธิ์แต่ละเฟสเนี่ยก็ 20 กว่าล้านคน
อืม
อันดับหนึ่งนะอันดับ2นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้สำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับซึ่งปัจจุบันมีผู้ใช้สิทธิ์อยู่ประมาณ 13 ล้านคนกว่าๆ
ครับ
นะครับอันดับ3นะครับนโยบายมาตรการการลดค่าไฟฟ้า
อืม
อันนี้ก็โดนใจนะเพราะว่าค่าไฟเนี่ยก็คือทุกบ้านต้องใช้ไฟ ลดค่าไฟฟ้าก็ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้ อันดับ 4 โครงการเราชนะ อันเนี้ยตั้งแต่ปี
อืม
64 เป็นโครงการเยียวยาพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์โควิด ก็รู้สึกคนหนึ่ง
อืม
7,000 ใช่ไหม
อืม
7,000 เป็นวงเงินสำหรับไปซื้อของกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ
แต่ปัจจุบันอันนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ครับ
เราชนะนะครับและโครงการที่ 5 ยอดนิยมก็คือม.33 เรารักกัน
อันนี้สำหรับผู้มีสิทธิ์ประกันสังคม
ครับก็เป็นโครงการเยียวยาตอนโควิดเช่นเดียวกันนะครับก็ม.33
อืม ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าได้คนละกี่พัน
อืม
ก็เป็นการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนในแต่ละกลุ่ม
อืม
ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เรียกว่าเป็นนโยบายโดนใจของประชาชนและก็อยากให้ทำอีกต่อเนื่อง
ครับ อืม
นะครับโดยเฉพาะคนละครึ่งแต่ว่าล่าสุดนะตอนนี้ก็คือยังไม่มีก่อนนะ
ครับ
เพราะว่าทางกระทรวงการคลังบอกว่าเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวละ
อืม
ก็เดี๋ยวรอให้เป็นไปตามระบบก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวอนาคตก็ค่อยว่ากันใหม่
อืม
แต่ณตอนนี้คนละครึ่งยังไม่มีต่อ
ครับ
นะครับ อีกหัวข้อหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของขวัญปีใหม่
ครับ
ของขวัญปีใหม่ 2566 ที่อยากได้จากรัฐบาลมากที่สุด 5 อันดับแรกนะครับ
อืม อืม
อันดับหนึ่งนะครับการควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภค คือหลายคนก็บ่นว่าช่วงนี้ของหลายอย่าง
ปรับราคาขึ้นนะอืม
ราคามันสูงขึ้นนะ อย่างเราเนี่ยซื้อของออนไลน์เคยซื้อเมื่อ 6 เดือนก่อนราคานี้พอวันนี้ของหมดมาซื้อต่อเนี่ยมันก็ขึ้นราคาจริง
ไม่ใช่ราคาเดิมที่เคยซื้อแล้ว
ใช่เพราะมันจะมีประวัติอยู่ไงว่าตอนนั้นคุณซื้อเท่าไหร่
อา ครับ
อันนี้ก็อยากให้ช่วยควบคุมราคานะครับเรื่องที่2คือการลดค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปา
อืม อืม
ก็อยากให้ลดลงอีกนะครับเพราะว่าใช้กันทุกคนสำหรับน้ำและไฟ เรื่องที่3นะครับการแก้ปัญหาด้านการเกษตร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นราคาพืชตกต่ำการจัดหาตลาดรองรับผลผลิตและเรื่องปุ๋ยแพงก็อยากให้ช่วยเหลือเป็นของขวัญปีใหม่
อืม ครับ
และข้อ4นะครับแก้ปัญหาการว่างงาน คือเรื่องการว่างงานเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็มีงานว่างเยอะ บางส่วนนะแต่บางทีมันก็ไม่ตรงกับความต้องการของคนที่อยากทำงาน
อืม ครับ
ก็อยากให้จัดระบบให้มันลงตัวกันมากขึ้น
อืม
คือมีงานรองรับ กับคนที่อยากทำงานและความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่
อืม
นะครับและเรื่องที่5คือเพิ่มมาตรการในเรื่องของสวัสดิการเงินช่วยเหลือเยียวยานะครับทั้งโครงการคนละครึ่งเพิ่มเงินผู้มีรายได้น้อยเพิ่มเบี้ยยังชีพคนชราผู้พิการก็อยากให้มีการปรับเพิ่ม
อืม
นี่คือความต้องการของประชาชนนะ
อันนี้เท่าที่ดูเนี่ยตั้งแต่ลำดับที่1 2 3 4มาเนี่ย เป็นผลพวงเกี่ยวข้องมาจากเรื่องของสภาพเศรษฐกิจโลกทั้งนั้นเลยนะแล้วก็เรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน
ใช่ ครับ
อืม
คือต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีปัญหา
ครับ
เราเนี่ยคือเป็นคนเล็กๆในโลกใบนี้พอคนใหญ่ๆเขามีปัญหาเนี่ยเราเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปด้วย
อืม โดนไปด้วย
นะครับก็ต้อง
อืม
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
นะครับส่วนข้อสรุปในเรื่องของของขวัญปีใหม่นี้เนี่ย ตอนนี้ก็ ท่านนายกก็สั่งการให้ทุกกระทรวง
อืม
ไปพิจารณาและนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ครับ
ก็คาดว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนี้น่าจะมีความชัดเจนว่าจะมีอะไรบ้าง
อืม
สำหรับของขวัญปีใหม่ 2566 ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็จัดให้อย่างต่อเนื่องนะ ปีนี้ก็มาลุ้นกัน
อย่างหนึ่งที่คนรอเนี่ยเห็นไหมคนละครึ่ง
นะครับ คุณเก่งเนี่ยตัวดีเลยใช่ไหม
<laughs> รอ รอเลยแต่ว่าคนที่จะได้สิทธิ์คนละครึ่งก็ต้องไม่ใช่กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ ใช่
อ่า
ก็พยายามกระจายการช่วยเหลือให้ไปสู่พี่น้องประชาชนกลุ่มต่างๆให้ทั่วถึงครอบคลุม
ครอบคลุม อืมครับ
นะครับ